ยุคโชวะ ยุคโชวะ คือการนับช่วงยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ในรัชกาลของสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโระฮิโตะ โชวะ รัชกาลเดียวเริ่มต้นขึ้นใน คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และสิ้นสุดใน คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รวมระยะเวลาทั้งสิ้น หกสิบสอง ปี สิบสี่ วัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นช่วงรัชกาลที่ยาวที่สุดในประเทศในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในประวัติศาสตร์ของยุคโชวะจะถูกแบ่งเป็นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงแห่งการแพร่ขยายแสนอานุภาพทางทหารและช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงฟื้นฟูประเทศหลังแพ้สงครามจนกระทั่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี
เหตุการณ์ในปีโชวะ สิบ พฤศจิกา คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สมเด็จพระจักรพรรดิโฮโรฮิตะ ได้ประกอบพระราชทานพิธีพระราชราชาภิเษก ณ พระราชวังหลวงเกียวโต แปด กันยา คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดอุบัติการณ์มุนเดขึ้นในดินแดนแมนจูเรีย อันเป็นจุดเริ่มต้นนำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ยี่สิบสาม ธันวา คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระจักรพรรดินางนางาโกะ ได้พระประสูติกาลพระราชโอรสองค์ใหญ่คือเจ้าชายอากิฮิโตะ เจ็ด ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพญี่ปุ่นบุกโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ เป็นการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการกับสหรัฐอเมริกา หก สิงหา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สองเก้า ไปทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมา เก้า สิงหา คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สองเก้า ไปทิ้งระเบิดปรมาณูแฟตแมนเหนือเมืองนางาซากิ สิบแปด ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ญี่ปุ่นได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในองค์กรสหประชาชาติ ตุลาและพฤศจิกา คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนและพาราพาราลิมปิกฤดูร้อน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สหรัฐอเมริกามอบเกาะโฮกินาวะคืนแก่ญี่ปุ่น เจ็ด มกราคม ศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จักรพรรดิฮิโรฮิโตะเสด็จสวรรคต
ยุคเฮเซ โรมาจิ เป็นชื่อยุคและชื่อรัชศกของประเทศญี่ปุ่นในรัชสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่สละราชสมบัติรัชศกเฮเซเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยนับจากวันที่สมเด็จพระจักรีพรรดิอากิฮิโตะขึ้นครองราชย์จักรพรรดิเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในวันหลังสวรรคตของพระบาทของสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ พระราชบิดา ตามธรรมเนียมของประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะได้รับขนานนามว่าจักรพรรดิโชวะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วยเหตุนี้ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จึงนับเป็นศักราชโชวะปีที่ หกสิบสี่ จนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นศักราชเฮเซปีที่หนึ่ง มีความหมายว่าปีแรก ซึ่งวันที่ แปด มกราคม เป็นต้นไป ยุคเฮเซสิ้นสุดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่มีพระราชพิธีสละบัลลังก์ดอกเบญจมาศของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ยุคถัดไปยุคจากยุคเฮเซคือยุคเรวะ เริ่มต้น หนึ่ง พฤศจิกาคม พฤศจิภาคม คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ในวันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นญี่ปุ่น ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระจักรพรรดินารูฮิโตะขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ
เหตุการณ์ในยุครัชศกเฮเซ เจ็ด มกราคม ค ศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปีที่หกสิบห้า ในรัชสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะองค์จักรพรรดิเสด็จสวรรคตด้วยพระโรคมะเร็ง หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าชายอากิฮิโตะ พระราชโอรสที่มงกุฎราชกุมาร พระชนมายุ ห้าสิบห้า พรรษา ได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์ ต่อมา สามสิบเอ็ด มกราคม ค ศ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเก้า สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะได้ถวายพระนามใหม่ให้กับอดีตจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ พระราชบิดา ตามนามราชยศว่า จักรพรรดิโชวะ ขอบคุณค่ะ